สวัสดีครับ <coughs> พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับขาเลาะ Channel เลาะไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย นี่ครับ วันนี้จะมารีวิว การไปรับลูกค้า อ้าวแต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับผม ขาเลาะ Channel นี่คืออาชีพขับแท็กซี่นะครับผม แท็กซี่สายลุยหรือว่าแท็กซี่ขาเลาะ ก็เลยได้ชื่อมาว่าขาเลาะ Channel ไปจังหวัดนู้นที จังหวัดนี้ที กระโดดนู่นที กระโดดนี่ที นี่ครับ อีกเช่นเคยกับทริปคลิปนี้ แล้วทริปนี้ คือจะไปรับลูกค้าบินมาจาก ตุรกีจากต่างประเทศจะรับไปส่งที่ จังหวัดสุโขทัยอำเภอเมือง นะครับ นัดกัน 16 นาฬิกาของวันนี้ อันนี้เราได้ทำการไปรอก่อนนะครับผม อันนี้ รีวิวเลยมาถ่าย การ รีวิวการไปรับลูกค้านะครับผมสำหรับ ผู้ที่ใช้บริการแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม นี่ครับ ใครมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศกลับมา ประเทศไทยจะ ให้ไปส่งที่จังหวัดต่างๆ ติดต่อมาได้เลยครับผม ชื่อนี้ ไม่ได้สร้างกันมาง่ายๆนะครับผม แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ครับ อันนี้จะถ่ายรีวิวนะครับ การไปรับลูกค้าที่สนามบินนะครับผม นี่ครับ ก็มุ่งหน้าขึ้นสนามบินสุวรรณภูมิครับ เห็นป้ายท่าอากาศสุวรรณภูมิไหมครับ อีก 2 กิโลเมตรครับ เบี่ยงซ้าย กันเลย อันนี้ขึ้นมาทางเข้าสนามบินแล้วนะครับ อันนี้ทางในสนามบินครับผม ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับผม อาคารผู้โดยสาร ที่เขาเขียนว่าอาคารผู้โดยสารนะครับผม นี่ครับ มันจะมีแยกสองทางนะครับ อาคารผู้โดยสารกับลานจอดครับผม ถ้ามาส่งลูกค้าไปที่อาคารผู้โดยสารครับ แต่อันนี้ผมจะมารับลูกค้านะครับผม นี่ครับ ไปที่อาคารลานจอดครับผม นี่ครับ เราไปที่อาคารจอดชั้น 5 นะครับผม อาคารจอดชั้น 5 เราจะจอดที่อาคาร 2 นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมีรปภ. นะครับ จะตรวจรถแล้วก็รับบัตรเข้าลานจอดครับ อันนี้ตรวจรถแล้วนะครับ เข้ามาที่ตู้รับบัตรครับผม
กรุณาวางมือใกล้ๆ จุดที่รับบัตร กรุณารับบัตร ขอบคุณค่ะ
นี่ได้บัตรแล้วนะครับผม เราจะตรงไปหาที่จอดนะครับผม วนหาที่จอดก่อนครับ ถ้าโชคดีก็ได้จอดไว ถ้ารถเยอะก็ได้วนหาที่จอดต่อไปครับผม อันนี้รถเยอะนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะครับ หาที่จอดยากหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้จอดตรงไหนครับ หาที่จอดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินเข้าอาคารครับ นี่เดินเข้าอาคารมาแล้วนะครับผม คนเยอะมากครับวันนี้ครับ อันนี้ชั้น 2 นะครับผม เราจะลงไปชั้น 1 ครับ ชั้นจุดนัดพบครับผม นี่ครับ เราก็จะถึงจุดนี้นะครับผม จุดต่างประเทศครับ คนเขาจะเดินออกมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาดูไฟลต์บินของลูกค้าครับ ตรวจสอบไฟลต์บิน อิสตันบูล TK 068 ครับ นี่ครับ ลูกค้าจะมา ทุกคนต้องมาเจอกันตรงนี้นะครับ ลูกค้าที่จะใช้บริการแท็กซี่สายลุยครับ คือจุดนัดพบ นี่ครับ ประตู 3 ชั้น 1 ครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม